ถ้าหากใครต้องการเติม coin สำหรับ FC 25 แล้วก็ต้องนี่เลย 15 Coin Thailand ไม่ต้องกลัวโดนแบนโดนเตือน ใส่โค้ด Juniorstellios ได้ coin เพิ่มด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างนะจ๊ะ และถ้าหากใครอยากเติมเขียว FC Point สำหรับเกม FC 25 แบบโคตรถูกถูกกว่าเติมเองอีก ต้องนี่เลย Over Top Up ผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คน ร้านจดทะเบียนแบบชัดเจนสำหรับใครที่สนใจเติมแบบผม ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนมาครับมาลุยกัน ผมว่าโดน่าจะเป็นตัวที่เล่นแบบว่าหนืดๆพอสมควรครับ แต่มันขึ้นอยู่กับเซิร์ฟอะแต่ผมคิดว่าถ้าอยู่ในที่ที่มีเซิร์ฟอย่างเช่นแบบยุโรปหรือว่าอเมริกาอย่างเงี้ยผมว่ามันน่าจะเป็นตัวที่เล่นได้ดีแล้วไม่มีปัญหาเว้ยโรนัลโดมันมา 55 ทุกคนนะ promo นี้มันมา 55 ทุกตัว เป็นสาย control lengthy ได้ขึ้นชื่อว่าคำว่า lengthy อะแสดงว่าค่า agility มันน้อยกว่าค่า strength ดังนั้นเนี่ยผมจะลอง 2 เกมอย่างแรกคือลอง Hunter อย่างที่ 2 คือลองเป็น Engine เว้ยใส่ Engine เป็นสาย control เลย แต่ถ้าใส่ Hunter ยังเป็น lengthy อยู่ครับการ speed boost แบบ pace 98 ด้วยผมมองว่าน่าจะวิ่งหนีได้ยาวมากกว่าใส่ Engine Engine เหมาะในการเล่นในกรอบมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยถ้าคุณชอบแบบที่ชอบ speed boost เยอะอะเล่นค่อยๆขึ้นเกมไปเล่นไปในกรอบอะใส่ Engine หรือว่า Finisher จะดีกว่าเว้ยเกมแรกของ CR7 man อุ้ยเซิร์ฟได้อยู่นะ คือเราสุดท้ายแล้วเอา win เนาะ friend ดังนั้น Oh my dear โอ้โหไอ้เหี้ย โหระดับแม่ง S tier กูเล่นอย่างกับ A+ ไอ้เหี้ยเกินไปหน่อยละโอ้โห เป็นไง โอ้ ยาวๆไป เย็บ เย็บ เป็นบ้า ซื้อไม่ทันว่ะไมคอนมันดีว่ะ Stay close to me หมอนมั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 น หมอโอ้ยเฮียอะ ผมว่าโรนลโด AI มันแบบมันดีเกินไปป่ะวะได้จุดโทษเองด้วยวะคือสโตนมันคนได้บอลนะเว้ย anticipate ป่ะโรนลโด สุด โอ้ มึงก็ให้กูหน่อยก็ได้ วิวกูจะได้ลงคลิปป่ะโอ้โหมึงก็ยัง save กูเนาะโธ่ นี่แน่ <laughs> เซ็งเลย ซื้อ คือผมใจนี่หลายรอบแล้วเว้ย ผมไม่อยากตัดอย่างนี้เลยเว้ยคือเวลาจ่ายอย่างนั้นคือแบบว่าโอ้ อย่างเงี้ยโอ้โหหาช่องคือแบบให้คุณจ่ายได้ง่ายอ่ะมันขึ้นอยู่คุณว่าคุณจะจ่ายไปหรือเปล่าอ่ะ เฮ้อ ได้แหละซื้อ เลื่อนโกมาเลยว่ะคนนี้แม่งเทพจริงเว้ย โอ้โห โอ้โห ระดับ world class ระดับ world class โอ้โหพลิกบอลโคตรสวยเฮีย นี่คือ AI ของมันเว้ยกูก็รออยู่ <laughs> Oh my fucking dear Oh my fucking dear Oh my dear Oh my dear Oh my dear S plus Oh my dear มึงเจอสไลด์ทองกูอุ๊ย อุ้ยเหลืองก็เข้าเหรอ God damn คือมัน The best ST in the game เนี่ยจอยพังแล้วมั้ง จอยพังแล้วมั้งแหละคุณทำโดมาไม่ใช่ว่าจะเล่นตลอดไปได้6เดือนเราก็ไปภาคใหม่แล้วอย่าลืมนะทุกคนเล่นตอนนี้เลยครับเดี๋ยวเดือนนึงก็ไปแล้ว ระวัง สุดยอด สุดยอด ไม่มีคำบรร ลำหน้าปะ ไอ้ลำหน้าต้องเพย์ล็อกนะ ฝากกดไลค์ Live นี้คนละทีเป็นกำลังใจให้โดหน่อยครับ ผมบอกเลยว่าสอบผ่านมากอะแค่มันติดหนืดเว้ยโลโก้ดีไหมครับแทนว่ามันดีกว่าเมแฮมเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันอยู่ที่คนเล่นว่าคุณชอบแบบไหนเว้ยถ้าคุณชอบ
พูด fast
Power Shot Plus ถ้าคุณชอบสไตล์แบบว่าเล่นในกรอบแบบพิวคุยไวๆอะแฮมเบดดีกว่าโดเยอะครับ คนละสไตล์เลยอะแต่ถ้าเอาหนึ่ง Speed Boost Finesse Shot ได้ Physicality ต้องโดว่ะ ยอด ดูไม่ เขาไม่ได้ปิดตัวด้านในอะแบบจังหวะเข้ามาอย่างเงี้ยคือเพย์ล็อกเข้าไปด้านในเลยเว้ย คือ โอ้โห โอ้โห เฮ้ยผมแค่ลองทำเล่นๆนะเว้ยไม่รู้จะผ่านได้อะ <laughs> GG ครับ GG ไอ้เหี้ยแพ้เลยว่ะเฮ้ยผมเล่นแย่เองเว้ยแต่โรนัลโดแฮตทริกนะ ถือว่าได้คลิปครับ แพ้แพ็ค1,600เมื่อวานได้อีสโก้ไม่เห็นดีเลยครับ <laughs> เสีย 500K คุ้มไหมครับผมโอ้คุ้มครับโรนัลโดอ่ะแต่ผมบอกว่ามันเก่งคือเก่งในเชิงแบบว่าคุณต้องเล่นเข้ามือนะเว้ยไม่ใช่แบบว่าทุกคนเล่นได้อ่ะผมไม่ได้บอกว่าคุณแบบว่า skill ไม่ถึงหรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่ามันคนละสไตล์กันในการเล่นอ่ะ สวย เหลืองก็เข้าอ่ะ ดีก็ได้ผมว่ามันดีกว่านี้เยอะครับ มันมีข้อดีข้อเสีย เป็นเรื่องปกติของ การ์ด top อ่ะ อ่ะ โอเค GG ครับมันหน่วงมากเว้ยคือผมขึ้นแดงขึ้นเหลืองทุกเกมเลยอะหน่วงมากเว้ยหน่วงมากหน่วงมาก อย่างงี้โด feel แบบดีกว่าเบลแต่ว่ายังไม่ถึงขั้นอองลีตัว TY อะไรอย่างเงี้ยไอตัวอองลี TY ยังมีความ meta และปั๊มบอลดีกว่าเว้ยอันนี้ผมชอบมากกว่านะฮะแต่สุดท้ายแล้วมันขึ้นอยู่กับคุณว่าคุณชอบแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมให้ดูสถิติโดเว้ยคือผมจะไม่อ้างว่าผมแพ้เพราะผมปั้นโดเว้ยนะฮะหรือว่าเพราะแผนเพราะว่าเฮียกูยิงไป 3-2 ลูกใน FUT Champ Final ไอ้เหี้ยผมแนะนำนะเว้ยเลยสาย Hunter เล่นไปเลยครับ ผมรู้สึกว่า Hunter คือคำตอบจริงๆอะโรนลโดอยู่ระดับ S tier นะทุกคนนะ ถ้าใครถามผมอะดีกว่าแกเรตเบลครับ แต่ผมจะบอกงี้แกเรตเบลคือถ้าใส่ Engine กับ Finisher อะมันจะรู้สึกดีกว่าโดเยอะครับ Dribbling ผมมองว่าโดยังเป็นรองเป้ทองและแกเรตเบลยังเป็นรองอองลีด้วยซ้ำเพราะว่าอองลีใส่ฮอกอะ Dribbling ก็ดีกว่าตัวโรนลโดเยอะมากๆนะครับ Agility Balance ก็ดีกว่าด้วยในราคา 3 ล้านถือว่าคุ้มค่าไหมสำหรับผมคือคุ้มค่าเพราะว่ามันแพงกว่าเบลก็ถูกต้องแล้วแหละ นะครับ